สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ วันนี้เรามาชวนทุกท่านสร้างสังคมสุขภาวะกันนะคะ ช่วยกันทำให้สังคมนี้ปลอดบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าค่ะสำหรับงานนี้นะคะเป็นการรวมกันเป็นเวทีที่ช่วยกันปลุกพลังความคิดค่ะ เพื่อที่จะทำให้สังคมนี้ปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชนค่ะ
คุณรู้หรือไม่ บุหรี่มีอำนาจการเสพติดสูง เมื่อสูบแล้วเริ่มติด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะติดตลอดไปจนป่วยและเสียชีวิต มีเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลิกได้ แต่กว่าจะเลิกได้ก็ใช้เวลาถึง ยี่สิบ ปี ในแต่ละปีบุหรี่ฆ่าชีวิตผู้คนไป แปด ล้านคนทั่วโลก หลายประเทศรวมถึงไทย ลุกขึ้นมาควบคุมการบริโภคยาสูบ จนเห็นแนวโน้มการสูบบุหรี่ลดลง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส และมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ร่วมกันรณรงค์ป้องกันมาอย่างต่อเนื่อง ได้รับการสนับสนุนจากอินฟลูเอนเซอร์ มีภาคีเครือข่ายช่วยสื่อสารความรู้ ล่าสุดเปิดเวทีแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ใหม่ ให้เท่าทันบุหรี่ไฟฟ้า ภัยคุกคามใหม่ที่มีเยาวชนเป็นลูกค้าเป้าหมาย ภายใต้ชื่องาน เติมพลังปลุกความคิด สร้างสังคมปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า มี ห้า ภาคีเครือข่ายเข้าร่วมประกอบด้วย เครือข่ายสื่อมวลชนศูนย์ข่าวปลอดควัน เครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปลอดบุหรี่ เครือข่ายเจนอัลฟาปลอดบุหรี่ เครือข่ายครูเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ และเครือข่ายเจนแซดเจนสตรองเลือกไม่สูบ
เด็กและก็เยาวชนเนี่ยก็กำลังเริ่มที่จะรู้จักกับบุหรี่ไฟฟ้าด้วยค่ะ เราก็เลยอยากจะออกมาช่วยกันค่ะ ป้องกันเด็กและเยาวชนค่ะ กิจกรรมของเราก็คือจะเป็นฐานเกมค่ะ ก็คือให้น้องๆเนี่ยเข้ามาเล่น แล้วก็จะอธิบายให้น้องฟังค่ะว่าเนี่ยนะ อันนี้คือบุหรี่ไฟฟ้ามีกี่อย่าง เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เราก็จะบอกน้องว่าในเนี้ยมันมีโทษอะไรบ้าง ใช่ค่ะ น้องก็จะเห็นถึงความน่ากลัวแล้วน้องก็จะไปคอยไปเตือนเพื่อนๆที่แบบสูบอยู่อะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ น้องก็จะเอาความรู้ที่เราให้ไปเนี่ยอาจจะไปบอกเพื่อนๆก็ได้ บอกพ่อกับแม่ บอกผู้ปกครองที่บ้านที่หรือว่าคนที่กำลังสูบบุหรี่อยู่ก็ได้ค่ะ ใช่
ตอนนี้แทบจะไม่มีพื้นที่ไหนจะไม่มีการรุกของบริษัทบุหรี่โดยเฉพาะเรื่องของการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าไปกับกลุ่มเด็กและเยาวชนนะคะโดยเฉพาะกับกลุ่มโรงเรียนเนี่ยเครือข่ายครูเนี่ยถือว่ามีบทบาทสำคัญมากๆต้องเผชิญกับปัญหาสถานการณ์การที่เด็กในโรงเรียนสูบบุหรี่ไฟฟ้าเยอะมากนะคะเราต้องพยายามสื่อสารให้เขารู้เท่าทันนะคะแล้วก็ปรับกลยุทธ์ของการทำงานให้มาสื่อสารแล้วก็ให้ความสำคัญในการเฝ้าระวังเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นรวมถึงให้บทบาทของ ภาคีเครือข่ายในระดับจังหวัดเนี่ยเฝ้าระวังว่ามีร้านจำหน่ายบุหรี่นะคะที่มีหน้าร้านเนี่ยอยู่ในจังหวัดที่ไหนบ้างแล้วก็แจ้งเบาะแสแล้วก็พยายามสื่อสารกับผู้กำหนดนโยบายผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดผ่านสำนักงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดให้เขารับรู้นะคะแล้วก็ผ่านกับตำรวจนะคะเพื่อจัดการเพราะว่าจริงๆแล้วบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสินค้าผิดกฎหมายแต่ที่สำคัญคือคนยังไม่รู้เพราะว่าด้วยการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้ามันเยอะมากค่ะนะคะทั้งส่วนหน้าร้านเองหรือขายออนไลน์
ปัจจุบันมีปัญหาที่เป็นความท้าทายใหม่นะคะ คือการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของบุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มเด็กและเยาวชนค่ะ เรียกว่าสามารถหาซื้อได้ง่ายมากนะคะ ทั้งแบบมีหน้าร้าน ถ้าหากว่าเราลอง search Google Map ดูจะเห็นร้านที่ระบุว่าจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าอยู่เยอะมากนะคะ หรือแม้ว่าจะเป็นการจำหน่ายแบบออนไลน์ มีการจัดส่ง Delivery เรียกว่าเข้าถึงได้ง่ายมากค่ะ แม้ว่าบุหรี่ไฟฟ้าจะเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายและมีการปราบปรามอย่างหนักอยู่ณขณะนี้ค่ะ บุหรี่ไฟฟ้าสร้างภาพลักษณ์ช่วยเลิกบุหรี่ ออกแบบให้เหมือนของเล่นทันสมัย ดีไซน์สวยเก๋พกพาสะดวกเติมกลิ่นหอมหวาน ดึงดูดให้เยาวชนหญิงสนใจสูบบุหรี่ไฟฟ้าถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบผู้หญิงไทยทุกกลุ่มอายุ สูบบุหรี่ธรรมดาแค่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ อาศัยเทคโนโลยีเข้าถึงผู้สูบ หนุนให้เยาวชนทั้งชายหญิงสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สำรวจพบร้านค้าออนไลน์ที่ขายผลิตภัณฑ์ยาสูบรูปแบบใหม่ๆกว่า หนึ่งพัน ร้านค้า ทั้งที่เป็นสินค้าผิดกฎหมาย เข้าถึงง่ายด้วยโฮมเดลิเวอรี่ บางร้านมีแอปร้านค้าเพื่อสั่งซื้อ สมัครสมาชิก สะสมแต้มเป็นส่วนลด และแลกของรางวัล ใช้กลุ่มอินฟลูเอนเซอร์แอปเกมช่วยโปรโมทดึงดูดเยาวชน การเติบโตอ้างอิงข้อมูลบริษัทบุหรี่ยักษ์ใหญ่ยี่ห้อหนึ่ง ที่ขายบุหรี่ธรรมดา และเริ่มขายบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ปัจจุบันยอดขายเทียบเท่ากับบุหรี่ธรรมดา ตั้งเป้าขยายตลาดให้ครบ หนึ่งร้อย ประเทศในปีนี้ มีไทยเป็นเป้าหมายสำคัญ พยายามผลักดันแก้กฎหมายอนุญาตให้ขายบุหรี่ไฟฟ้าได้ ในไทยกำลังศึกษากฎหมายอยู่ในรัฐสภา
อินฟลูเอนเซอร์จะเป็นส่วนสำคัญครับที่จะบอก นะครับถึงความเชื่อผิดๆครับที่ว่ามันไม่จริงนะครับก็คือบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่มวน บุหรี่ไฟฟ้าไม่อันตรายเลยนะนิโคตินไม่ใช่สารก่อมะเร็ง นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราสามารถจะมีคนต่างๆช่วยกันสื่อสารก็จะดีมากแต่ผมคิดว่าคงไม่ได้คาดหวังเฉพาะอินฟลูเอนเซอร์นะครับในเวทีวันนี้จะมีทั้ง วิทยาลัยอาชีวศึกษาต่างๆที่เป็นเครือข่ายนะครับและก็มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมีคุณครูโรงเรียนต่างๆนะครับและโดยเฉพาะที่สำคัญคือกลุ่ม Gen Z นะครับคือกลุ่มเด็กเยาวชนเองเนี่ยแหละจะเป็นบุคคลสำคัญในการสื่อสารกับคนรอบข้างสื่อสารกับสังคมให้มากขึ้นครับในการที่รู้ทันภัยของบุหรี่ไฟฟ้าครับ เรามีข้อมูลความรู้พอที่จะรู้ว่าอันตรายขนาดไหน แต่เราอาจจะต้องมีกระบวนการในการบังคับใช้กฎหมายให้เข้มงวดขึ้น มีกระบวนการสังคมที่จะรณรงค์และให้ความรู้ที่มากขึ้น และก็ไม่หวังพึ่งแต่ภาครัฐอย่างเดียวครับ เราก็คาดหวังทุกคนในสังคมต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง อันนี้ยังเป็นโจทย์ที่สำคัญนะครับ และก็หวังว่าเราจะอาศัยภาคีเครือข่ายทุกส่วนนะครับในการปลุกสังคมนะครับ เรียกว่าเติมพลังปลุกความคิดนะครับ เพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่และก็บุหรี่ไฟฟ้าครับ
การจะสร้างสังคมปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ต้องอาศัยทุกภาคส่วนให้ความรู้ถึงอันตรายและพิษภัยอย่างต่อเนื่อง เร่งบังคับใช้กฎหมายอย่างเร่งด่วนจริงจัง ประกาศเจตนารมณ์รวมถึงผลักดันให้คงกฎหมายห้ามนำเข้าและขายบุหรี่ไฟฟ้า ที่กำลังเป็นวิกฤตสุขภาวะของเยาวชนไทย
สื่อสารให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับอันตรายของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า อย่างน้อยนะคะ เด็กและเยาวชนของเราจะมีความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าทำให้พวกเขาเนี่ยมีภูมิคุ้มกันเติบโตเป็นเยาวชนที่สามารถรับมือกับภัยพวกนี้ได้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect ค่ะ